ขอแนะนำพอดแคสต์ Soft Skills Whisperer ที่จะช่วยให้คุณเปิดประตูสู่ศักยภาพอย่างไม่มีขีดจำกัดของคนทำงาน สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนสู่ช่วงเวลาของการ Up Skill ในการทำงานกับ Soft Skill Whisperer วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผม เอก เอกศักดิ์ ขาวสะอาด นักเขียนและ Career Coach เจ้าของเพจ Growing Your Career เพจที่จะทำให้งานของคุณในวันพรุ่งนี้มีความสุขขึ้นนะครับ สวัสดีครับ Soft Skill Whisperer EP นี้พาคุณมาพบกับเรื่องของ Leadership Skills นะครับ กับหัวข้อที่มีชื่อว่า 3 วิธีง่ายๆสำหรับ Manager คนใหม่ เพื่อซื้อใจลูกทีมอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ก่อนอื่นยินดีกับผู้นำ Leader หรือว่า Manager คนใหม่ด้วยนะครับ คิดว่าคอนเทนต์นี้น่าจะเหมาะกับพวกคุณ แต่ว่าถ้าเป็น Manager มานานแล้วก็สามารถลองเอาไปปรับเอาไปใช้พิจารณาปรับใช้ดูได้นะครับ เพราะว่าหลายๆทักษะอาจจะยังไม่เคยทำเนาะ มีคนหนึ่งที่พูดคำคมครับ เกี่ยวกับเรื่องของ leadership หรือว่าเรื่องของผู้นำเนี่ยเอาไว้ดีมากและผมชอบมาก คนคนนั้นก็คือแจ็คเวลช์ครับ แจ็คเวลช์คือ CEO ของ GE Group นะครับ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งใน CEO ที่ดีที่สุดและเก่งที่สุดในศตวรรษเลยก็ว่าได้นะครับ เขาบอกว่า before you are a leader, success is all about growing yourself. When you become a leader, success is all about growing others ครับ ก่อนที่คุณจะมาเป็นผู้นำความสำเร็จ ก็คือการที่คุณทำให้ตัวเองเติบโตครับ แต่ว่าพอคุณเป็นผู้นำแล้วคุณต้องเข้าใจก่อนว่าความสำเร็จคือการทำให้คนอื่นเติบโตนั่นเอง แล้ววันนี้ 3 วิธีง่ายๆที่ Manager คนใหม่นะครับ จะซื้อใจลูกทีมได้ รวมไปถึงทำให้ลูกทีมเติบโต ผมมีมาแนะนำกันไปกันทีละข้อนะครับ ข้อแรกคือ start with one on one ครับ ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการที่คุณจะต้องทำความรู้จักกับลูกทีมของคุณครับ บางทีมันอาจจะมีเยอะนะ อาจจะมีมากนะครับ แล้วคุณไม่สามารถที่จะคุยได้หมดในช่วงเวลารวดเร็วก็ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆค่อยๆเริ่มไปจัดสรรเวลาให้ดี ลองคุยกับคนที่คุณคิดว่าเป็นซีเนียร์ในทีมก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ค่อยๆไล่ไปเนาะ สิ่งที่จะคุยคืออะไร การทำความรู้จักไม่ใช่แค่รู้จักว่าเขาทำงานอะไร รับผิดชอบงานอะไรเนาะ background เป็นอะไร แต่ว่าอยากให้รู้ด้วยว่า ทุกวันนี้เขาทำงานไปทำไมครับ passion ของเขาคืออะไร อะไรคือสิ่งที่เขาชอบ อะไรคือสิ่งที่เขาถนัด อะไรคือสิ่งที่เป็นจุดแข็งของเขา คือสิ่งที่เขาอยากทำ แล้วเขามองอนาคตในหน้าที่การงานตำแหน่งนี้ไว้ว่าอย่างไรบ้าง นี่ อันนี้คือสิ่งที่คุณควรจะต้องรู้ครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็แชร์ในส่วนของตัวเองให้เขาทราบด้วยเนาะ ว่าคุณทำงาน passion ของคุณคืออะไร จุดแข็งของคุณคืออะไรเนาะ แล้วก็ ต่อไปค่อยๆคุยกันต่อไปก็จะได้รู้ว่าแต่ละฝั่งวางแผนอนาคตในหน้าที่การงานของตัวเองไว้ว่าอย่างไรบ้าง ง่ายๆเลยครับ นี่คือข้อแรก ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการที่คุณจะต้องทำความรู้จักทีมของคุณ และผมสนับสนุนให้คุณทำเป็น one on one นะครับ ก็คือ คุยทีละคน อย่างที่บอกมันอาจจะยาวมันอาจจะนานค่อยๆทำไป แต่เชื่อว่าถ้าคุณเริ่มต้นแบบนี้ น้องๆ หรือทีมงานของคุณจะเริ่มเห็นแล้วว่าคุณให้ความสำคัญกับพวกเขาครับ แล้วโอกาสที่คุณจะซื้อใจพวกเขาได้อย่างรวดเร็วเนี่ยก็ อยู่ไม่ไกลแล้วนะครับ อันนี้คือวิธีแรก วิธีที่2ครับ Be a role model ครับ คุณอย่าลืมว่านี่คือการ อยู่ด้วยกันเริ่มต้นครั้งแรกๆ เพราะฉะนั้นเขาจะดูทุกอย่างครับ เขาจะสังเกตทุกสิ่ง เขาจะมองทุกสิ่งที่คุณทำ แล้วถ้าคุณทำอะไรไม่ดี ทำอะไรไม่ above standard ในสายตาเขา อาจจะเป็นไปได้ที่เขาก็จะทำตามคุณครับ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาแรกๆ ผมอยากให้ คิดไว้เสมอว่าคุณคือ role model ของเขาครับ คุณทำอะไร เขาจะทำตาม คุณขีดเส้นมาตรฐานไว้ตรงไหน เขาจะขีดตาม เพราะฉะนั้นช่วงแรกก็อย่างที่บอก ถ้าคุณจะต้อง ส่งผลงาน deliver ผลงานอะไรให้เขาเห็น ก็พึงตระหนักไว้ด้วยว่าเขาดูคุณอยู่ครับ คุณจะมาทำงานกี่โมง คุณจะออกจากงานกี่โมง คุณจะใช้เวลาอย่างไร คุณใช้เวลาที่ทำงานอย่างไร เขาก็ดูหมด แล้วแน่นอนครับ ช่วงเวลาแรกๆ ถ้าคุณ วางแผนไว้ดี ขีดเส้นไว้ดีครับ 1 เดือนแรก 2 เดือนแรกนะ ถ้าเขาเห็นว่าคุณเป็นผู้จัดการที่เขาสามารถ trust ได้ เชื่อใจได้ คุณมีความมั่นคงทางอารมณ์ มีคุณภาพในการสื่อสาร มีคุณภาพในการนำเสนองาน ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้แหละครับ ก็จะทำให้เขา เชื่อใจคุณ แล้วก็คุณก็จะซื้อใจลูกทีมได้อย่างรวดเร็วอย่างที่ผมบอก มันอาจจะอึดอัดหน่อย แต่ว่ามันเหมือนการใช้ชีวิต ท่ามกลางกล้อง ใช้ชีวิตท่ามกลาง ผู้สื่อข่าวที่เขาติดตามดูคุณอยู่ เปรียบเหมือนชีวิตการทำงานของคุณในช่วงนั้นก็คือไลฟ์สดอยู่ตลอดเวลา แต่แป๊บเดียวครับไม่นาน เดี๋ยวคุณจะสัมผัสได้เองว่าคุณ เริ่มซื้อใจ ลูกทีมได้แล้ว แล้วหลังจากนั้นคุณก็ค่อยๆผ่อนคลายมันลงครับ ไม่ได้บอกว่าให้ทำตัวแย่นะ แต่ว่าก็ เป็นตัวเองได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ มาถึงข้อ 3 นะครับ ข้อ 3 เนาะ ข้อ 3 เนี่ยผมอยากให้เราในฐานะของหัวหน้างานเนี่ย set clear expectations ครับ แล้วก็อย่าลืม clarify เรื่องของ goals ของทีมให้ดี คือถ้าเป้าหมายชัดเนี่ยทีมงานจะทำผลงานง่าย เพราะฉะนั้นคุณต้องบอกความคาดหวัง บอกเป้าหมาย บอกอนาคตหรือรูปร่างของทีมที่คุณอยากให้เป็นให้ชัด พอชัดแล้วเนี่ยครับจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมเลย ทีมจะทำงานง่ายขึ้นมาก เพราะเขารู้ว่าคุณอยากได้อะไร มากไปกว่านั้นครับ ถ้าคุณสามารถวางพื้นฐานของการตัดสินใจให้กับลูกทีมได้ ว่าคุณใช้หลักการแบบไหนในการตัดสินใจเนี่ย บางครั้งคุณอาจจะสามารถให้เขาไปประชุมแทนได้ด้วยซ้ำคุณอาจจะเบาตัวขึ้นทำงานน้อยลงได้ ถ้าทุกอย่างเหล่านี้ที่ผมบอกมันชัด มีหลายครั้งครับที่ตอนเริ่มต้นทำงานด้วยกันแล้วหัวหน้าไม่ได้บอกให้ชัดเจน มันไม่ใช่แค่เรื่อง KPI หรือว่าสมัยนี้เราจะเรียกว่า OKR หรือแม้กระทั่งถ้าใครรู้จักMBO Management by Objective ที่เราเขียนให้กับน้องครับว่าเราจะวัดผลเขาด้วยเรื่องอะไรบ้างในการทำงาน มันไม่ใช่แค่นั้นครับแต่มันคือการสื่อสารด้วย เราต้องสื่อสารให้เขาเข้าใจ และเราต้องถามด้วยว่าเขาเข้าใจมันว่าอย่างไร แล้วก็ feedback กันครับ พอเราชัดเจนแล้วว่าทั้งทีมเนี่ยรู้ว่าเราต้องการอะไรในฐานะ leadership ทั้งทีมรู้แล้วว่าเป้าหมายของเราคืออะไร แล้วตามปกติ มาตรฐานของเราอยู่ตรงไหน ตามปกติเราคาดหวังอะไรจากงานของทุกคน ผมว่าถ้าเริ่มต้นได้แบบนี้ครับ ทุกอย่างจะง่ายขึ้น แล้วน้องจะรู้ด้วยว่าลูกทีมจะรู้ด้วยว่า คุณจริงจัง คุณมุ่งมั่นครับกับงาน แล้วพอเห็นภาพนี้ มันก็จะกลับมาที่เรื่องของการซื้อใจครับ ลูกทีมจะรู้แล้วว่า คุณต้องการอะไรแบบไหน แล้วคุณก็จะซื้อใจเขาได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าทุกอย่าง ดูเหมือน คุณมี คัมภีร์ ดูเหมือนคุณมี แมนนวลต่างๆสำหรับการทำงานมาเรียบร้อยหมดแล้ว นั่นหมายความว่าเขามองว่าคุณเหมาะสมกับตำแหน่งหรือว่าไตเติ้ลนี้ที่คุณได้รับ และที่สำคัญที่สุดคือเหมาะสมแล้วที่จะมาดูแลพวกเขานั่นเองครับ 3 ข้อง่ายๆเลยที่จะทำให้คุณซื้อใจลูกทีมได้อย่างรวดเร็ว อย่างที่บอกตอนต้นนะครับ ก่อนที่คุณจะมาเป็น leader เนี่ย success is all about growing yourself เนาะ ความสำเร็จของคุณก็ขึ้นอยู่กับการที่คุณทำให้ตัวเองเติบโต แต่ว่าพอคุณมาเป็น leader แล้ว ความสำเร็จ ขึ้นอยู่กับการที่คุณ growing others หรือว่าทำให้คนอื่นเติบโตนั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยน vision ของตัวเองครับ เปลี่ยน mindset ของตัวเองแล้วก็ โฟกัสไปที่ ลูกทีม ทีมงาน หรือว่าลูกน้องของคุณนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือ 3 วิธีง่ายๆที่เริ่มต้นทำได้ในวันจันทร์หน้าเลยนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะ อันแรกคือ start with one on one ครับ ชวนลูกทีมคุย รู้เรื่องราวของเขาให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็จะง่ายขึ้นในการซื้อใจเขาเนาะ ส่วนข้อที่ 2 ครับ อย่าลืมใช้ชีวิตในการทำงานช่วงแรกเหมือนไลฟ์สด คือเป็น role model ให้กับทุกคนในทุกเรื่อง เพราะว่าลูกทีมเฝ้ามองคุณอยู่นั่นเอง แล้วก็ข้อสุดท้ายครับ set clear expectations และ clarify goals ให้ดีครับ เซตความคาดหวังให้ชัดเจน เซตเป้าหมายให้ชัดเจน ลูกทีมจะได้รู้ว่าคุณต้องการอะไร แล้วก็รู้ด้วยว่าคุณเข้มข้นมุ่งมั่นและจริงจังกับงาน อย่าลืมนะครับว่าการสะสมความรู้เพียงอย่างเดียว ไม่ได้ทำให้ทักษะเราเพิ่มมากขึ้น การฝึกฝนและลงมือทำอย่างสม่ำเสมอต่างหากที่จะกลายเป็นอุปนิสัยแห่งทักษะนั้น พบกับ Soft Skills Whisperer ตอนต่อไปสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ